ฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีสวีดัตคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับก็อยู่กับผมในรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคย โอเย่นะครับวันนี้เรามาโปรโมทเซิร์ฟกันนั่นเองนะครับอ่าโอเคนะครับก่อนอื่นนะครับเซิร์ฟนี้มันจะมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับจุดเกิด spawn นะครับจุดเกิด spawn นะครับเมื่อเข้ามานะครับก็ให้ทำการอ่า login หรือสมัครนั่นเองนะครับอันนี้เขามีบอกอยู่นะครับอ่าจุดเกิดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อคุณผู้ชมนะครับเข้ามาในเซิร์ฟแล้วนะครับมันจะมีเสียงเพลงนะครับคืออ่ามันเป็น plugin อย่างหนึ่งอ่านะครับเป็น plugin นะครับวิธีการปิดเพลงนะครับก็อ่า Music Off นั่นเองนะครับอ่าหรือเขาจะเปิด on นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไง อ่าเอ้ยไม่ใช่ดิอ่า Music ให้มันเล่นยังไงวะ <laughs> เออนะครับช่างมันแล้วกันนะฮะถ้าใครรำคาญก็ Music Off ไปนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวตรงนี้นะครับผมเห็นอ่า เอ็น พี ซี นะครับอันนี้จะเป็นอ่าสมอ่าสมุดอะไรไม่รู้ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่าก็นี่นะครับรอบๆนะครับเอ้ยแบบนี้นะครับเห็นเขาบอกว่าเป็นแบบอ่าคนไทยสร้างนั่นเองนะครับนี่อ่านี่ map นะฮะชื่อ map เขาบอกอยู่นะฮะโอเคอ่าเมื่อเราเดินออกมานะครับก็จะเป็นอ่า spawn นั่นเองนะครับเราอยู่ใน spawn นะครับอ่าเราจะเจอพลอยนะฮะน้องพลอยนะครับ อ่าสวัสดีค่ะพี่ตั้มทำอะไรคะ <laughs> เออนะครับแอปเสียงซะเลย โอเคนะครับตรงนี้จะมีอ่าแนะนำการเล่นนั่นเองนะครับเป็นอ่า plugin หรือ เอ็น พี ซี ที่แบบว่าโอเคเลยเนาะไม่ต้องแบบว่าเป็นอ่าตัวหนังสือลอยนะครับเพราะว่าบางทีผมใช้ shader แล้วมันมองไม่เห็นนั่นเองนะครับอ่าเขาก็จะมีบอกว่าระบบ Protect นะครับว่าอ่าการใช้คำสั่งมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เป็นระบบอ่าเคลื่อนย้ายนะฮะแล้วก็ระบบร้านค้านั่นเองนะครับระบบ warp อ่าแล้วก็ระบบ quest นั่นเองอ่าโอเค ตรงนี้น่าจะเป็นอ่าจุดอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะโปรโมชั่นเติมเงินนั่นเองนะครับประจำเดือนเมษายนนะครับ point คูณสองนั่นเองนะครับใครที่สนใจนะฮะก็มาดูกันได้นะฮะโอ้เย่นั่นเองอ่า นะครับตรงนี้จะเป็นอ่าในส่วนของอะไรผมมองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นเดี๋ยวอ๋อของเวทมนต์นะครับอ๋อจะมีอะไรบ้างนะฮะอ๋อเอาไข่แคทมาแลกนั่นเองนะฮะอันนี้น่าจะเป็นอ่าพวก เอ็น พี ซี แบบเติมอะไรประมาณนี้เนาะนะฮะก็ยังมีอยู่ตัวเดียวเลยนะฮะยืนหนดเดียวนะครับอ่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่นะครับคนเล่นก็น้อยนะครับรู้สึกว่าเดี๋ยวมันมี staff อยู่ อ่าตรงนี้เป็นอะไรอ๋อที่อ่า enchant นั่นเองนะครับถ้าอ่าถ้าที่เติมอ่าอ๋อโอเคนะครับ อ๋อโอเคโอเคนะครับอ่าอันนี้เป็นที่ enchant นะครับอ่าเดี๋ยวผมหิวแป๊บหนึ่งปั๊บอ่ำงับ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 อร่อยนะครับเมื่อเข้ามานะครับผมลืมบอกเลยนะฮะมันจะมีของแถมมาให้นะครับก็จะมีอ่าหมวกนะครับเสื้อกางเกงรองเท้านะครับแล้วก็จะมีดาบนะฮะแล้วก็จะมี protect ใหม่นะครับอ่าสิบคูณสิบนั่นเองนะครับที่เขาแจกฟรีให้นะครับส่วนอันนี้นะครับจะเป็นอ่ากล่องนะครับกล่องที่เขาไว้แจกนั่นเองกล่องสุ่มของนะครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงนะครับว่าไปรับตรงไหนนะฮะอันนี้ไปสถานที่อื่นๆนะครับก็มาคลิกที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะไปอ่า warp ที่ต่างๆนะฮะ Survival นะฮะ warp สร้างบ้าน พี วี พี นะครับอันนี้ไปโจมตีฐานทัพ monster นะครับอ่าอะไรประมาณนี้เย่ อันนี้รับหนังสือนะครับรับหนังสือนะฮะแล้วก็จะเขียนว่าอะไรดีอ่าอ่ะผมรับมาอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนว่าอ่า what the fuck <laughs> โอเคก็ลงนามโดยอ่า RAP'TUM นั่นเองนะฮะโอเค นี่นะครับ อ่าโอเคใส่แล้วก็หย่อนใส่ไปในนี้เลยนะครับอย่าไปอ่าคำหยาบอะไรกับอ่าแอดมากนะครับโอเคตรงนี้เป็นคำสั่งยศนั่นเองนะครับก็มาคลิกดูได้นะครับ Member นะครับมีคำสั่งอะไรบ้างนะครับตรงนี้เขาก็จะมีบอกนะครับรายละเอียดแบบเยอะพอสมควรเลยนะครับอ่านี่นะครับโอเค อ่าอันนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกว่า quest อะไรนะไม่ใช่ดิเขาจะเป็นอ่าเว็บไซต์หนังสือจริง โอเคอันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับใครที่เอาดินมาแลกนะครับก็จะมี quest ต่างๆนะครับอ่าเอามาแลกได้ อ่ะตรงนี้นะครับอันนี้เป็นร้านอะไรวะเดี๋ยวนะตลาดผู้เล่นนะครับอ๋อมีตลาดผู้เล่นด้วยนะครับถ้าเราจะเอาพวกแบบดาบอะไรอย่างนี้มาขายก็ได้นะครับนี่อ๋อนี่นะครับกล่องสุ่มของนะครับที่ผมได้นะครับก็จะมีถ้าก็จะมีกุญแจนะครับ key นะครับเพื่อเอาไว้เปิดกล่องนั่นเองนะอ่านี่กดรับตรงนี้เลยนะครับอันนี้เขาจะบอกว่าระบบสุ่มของนะครับสามารถสุ่มได้ทุกหนึ่งชิ้นอ่าต่อชั่วโมงนะครับอ่าก็มารับได้ต่อชั่วโมงนั่นแหละนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาสุ่มกันนะว่าจะได้อะไร อ่าเดี๋ยวนะขอเปิดอันแรกเลยว้ายได้ขนมปังโอ้ my god โอ้ยตายตายตายได้ขนมปังเหรอเนี่ย ปั๊บปั๊บโอ้ยได้อะไรเนี่ย อ่ามันคืออะไร <laughs> ผมเล่นไม่เป็นเออนะครับโอเคเดี๋ยวเปิดอีกอันนึงแล้วกันนะฮะปึ๊บอ่าเอาอันนี้แล้วกันอึ๊บได้อะไรเนี่ยอึ๊บอึ๊บเออโอ้โหได้มาแค่เนี้ย <laughs> เออนะครับโอ้ได้แท่งอันนี้ด้วยนะครับโอเคอ่าอันนี้ก็เป็นอ่าแจกของฟรีนะครับมีขนมปังนะครับอันนี้เป็น quest ย่อยนะฮะ quest ย่อยก็เอาบล็อกทองนะครับแล้วก็อ่าไข่มุก Ender นะครับมาแลกหมวกอ่าชุดต่างๆนั่นเองนะครับนี่อันนี้จะเป็นร้านขายโพนะครับมีโพสิบคูณยี่อ่าสิบคูณสิบนะครับยี่สิบคูณยี่สิบ สามสิบคูณสามสิบนะครับแล้วก็สี่สิบนั่นเองนะฮะถึงอ่าห้าสิบเลยทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปอ่าสำรวจตรงนี้กันนะครับไม่รู้ว่าตรงนี้มันเป็นอะไรนะฮะเดี๋ยวเราเดินออกไปกันดูนะครับอ่าอันนี้เป็นม้าด้วยมีม้าด้วยนะครับอันนี้เป็นร้านอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยโอเคอุ้ยตรงนี้เห็นผมเห็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูด้านหน้าหน่อย อ่า อ๋อเป็นอ่ารายอ่ารายชื่อนะครับคนที่เติมเงินเยอะที่สุดนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นั่นเองนะฮะ อันนี้จะเป็นอ่า อะไรเนี่ยอ่า อ๋อคนที่มาโปรโมทเซิร์ฟนั่นเองนะครับอ่ามีผมด้วยเดี๋ยว งอนะครับยอดติดตามนะครับเนี่ยเป็นไง มีผมด้วยนะครับอันนี้ใครวะ เดี๋ยวอ๋ออันนี้ผมก็รู้จักอยู่นะครับนิดๆหน่อยๆนะฮะโอเค อ่าตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับอ่า map นี้นะครับเขาเป็นคนสร้างเองนะครับไม่ได้เอาไปอ่าเอาไปอะไรเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่จุดเกิด spawn กันนะครับเดี๋ยวเรารีบเดินก่อนงับงับอืมนะฮะตรงนี้มีทุ่งนาด้วยนะครับแล้วผมเห็นอะไรแวบๆอ่ากอถอนถอนชาวนาน่าจะเป็น quest มั้งนะครับเออนะฮะเห็นชื่อไกลๆนะครับอ่านไม่ค่อยออก <laughs> เออนะครับโอเคเดี๋ยวเราอ่าไปที่จุดอ่าที่จะ warp กันนะครับไปสถานที่อื่นๆนะครับเดี๋ยวเราจะไป warp ไปสร้างบ้านกันนะครับอ่า warp สร้างบ้าน อ่าการ warp จะเริ่มในขึ้นในห้าวินั่นเองนะครับอ่ามาแล้วนะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ๋ออันนี้เขาบอกว่าอ่าไม่มีอะไร <laughs> นึกว่าจะบอกอะไรสักอย่างเนาะนะครับโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรเลยแหละนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันเลยนะครับรู้สึกว่าตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วนะฮะ โอเค อ่าเรารีบไปสร้างบ้านกันนะครับมา โยโยสวัสดีเจ้าหมูนะฮะเราเจอหมูพอดีเลยนะฮะเราฆ่าก่อนอือเออตายนะครับโอ้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับมีเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะในการฆ่าเมื่อกี้ นะครับอ่าเป็นไงนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรารีบขึ้นก่อนอึ๊บโอเคเฮ้ยตอนนี้มันตอนมืดแล้วอ่ะผมไม่อยากสร้างบ้านตอนกลางคืนเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกลับ spawn ก่อนแล้วกันนะครับ S P A W N อ่ารอห้าวินะครับอ่าเพื่อทำการ warp นั่นเองนะครับอย่าเดินนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมันจะไม่ warp ให้นะครับโอเคนะฮะสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับผมถือว่าได้เป็นเซิร์ฟที่แบบโอเคเลยนะครับมีรายละเอียดบอกต่างๆนะครับเยอะแยะนะครับพอสมควรเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากมาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไอ พี เอาไว้ใต้ description เลยนะครับโอเคเนาะนะครับสามารถมีเว็บเติมมีเว็บด้วยนะครับมีเว็บแล้วก็มีเพจนะครับหรือว่าใครจะติดต่อแอดมินนะครับก็ไปหาดูกันได้นะครับโอเคสำหรับ part นี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับ part นี้นะฮะอ่านี่นะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออนะฮะชุดมันแปลกๆไงก็ไม่รู้นะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ part หน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันดูโอ้เย่แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับ และอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บ